ยกซ้ายขึ้นสูง พร้อมขาขวาส่งพลังตีพุ่งออกไป นี่ครับ ดูอีกครั้งนะครับ ครั้งที่สองครับ อันนี้ขอโทษทีครับ ลงผิดท่านะครับ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ดินดินบ้านคุณเบสนุ่มมากเลยครับ ลงแต่ละครั้งนี่พอจะเข้าโรงพยาบาลเลย พูดเล่นครับพูดเล่น ต่อเลยครับ ที่สำคัญครับ มือและสมองครับ ต้องเร็วครับ ถ้าคุณ ขึ้นมาแล้วคุณต้องเอามือค้ำให้เร็วนะครับ ไม่งั้นปากคุณจะคาบขี้ดินเลยนะครับ ผมเคยเป็นครับ ตอนนั้นมาไก่หำผมพ่อก็อยากแตกครับมันกระแทกกับดินแล้ว ดินแข็งด้วย เจ็บมาก ปัดไหมครับ หรือคุณจะลงสองขาก็ได้ครับ ปลอดภัยกว่าลงขาเดียวนะครับ นี่ครับแบบผมเนี่ยครับ จุกแล้วครับ